สำหรับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นดีมากค่ะน้องๆเล่นกันดีมากแล้วก็ U.S.A. ดีมากมันเป็นมันเป็นอะไรที่แบบคาว่าหนดับโลกอะ่ะเรารู้สึกดีมากเลยอะ่ะหนูรู้สึกดีมากๆที่ได้ไฟกับเขาอะ่ะหนูรู้สึกแบบมันเดอร์ฟูลมากวันเนี้จริงๆกองอ่ะโซนมนนี้แมตช์นี้ไรเต็มๆแบบฟองคนี้ใช่ค่ะรวมแล้วรวมรวมแล้วคือดีมากเราทำทาร์เก็ตได้ดีมากแล้วก็คือเรา เราเตรียมกรนทำกัน,กนมาได้ดีต้องขอบปทีนตโาโพสค่ะเราทำกันมาได้ดีมากเพราะว่าเราเหมือนกับพยายามที่จะสู้ต่อสู้แต่ละทีมในแต่ละแมตช์แตกต่างกันทุกคนอาจจะมองว่ามันเหมือนกันแต่หนูบอกว่ามันมันแตกต่างกันมากเพราะว่าเราจะเรียกเรียกว่ากันฟาสเตอร์เล่นเร็วขึ้นเรื่อยเล่นเร็วขึ้นเรื่อยทำยังไงก็ได,ทได้ทำลายเกมบล็อกให้มากที่สุดแล้วก็เกมลูกบอาให้มากที่สุดกับสนามสบลยสนามที่สามเราไปรับค่ะ มันฟูลทีมแน่ๆมันกลับมาฟูลทีมแล้วทุกคนอยากเห็นอะไรมันก็จะได้เห็นแน่ๆเพราะว่าหนึ่งเราได้พักเหนือวีดด้วยค่ะแล้วเราได้กลับไปฝึกซ้อมที่ประเทศไทยด้วยอันนี้คือเป็นอะไรที่แบบว่าเตรียมตัวได้เลยค่ะเตรียมกิดเองแน่นอนค่นัก็เป็นเกมที่ดีนะครับเกมที่เราได้เรียนรู้นะครับลหลายๆอย่างจากเกมนี้นะครับแล้ลวก็รวมถึงอเมริกานะครับเป็นทีมที่แข็งแกร่งมากนะครับต้องยอมรับพอเขาเปลี่ยนสามผู้เล่นหลักลงมาเนี่ย ทำให้ระบบการรับของเขาเนี่ยดีขึ้นเยอะแล้วก็เรื่องของการเสิร์ฟเพื่อทำลายเกมลูกเราเนี่ยประสบความสำเร็จนะครับเราเล่นกับเขานขาทันยากเราฟอกใหญ่มาก,กน,นะครับแต่ต้องชื่นชมเด็กเรานะครับมีการเรียนรู้ในเรื่องของกระบวนการเล่นที่จะเล่นกับทีที่สูงใหญ่เนี่ยวันนี้ได้ลองทำแล้วก็บางลูกประสบความสำเร็จนะครับก็มีส่วนหนึ่งที่ต้องกลับไปแก้ไขเพื่อจะพัฒนาต่อให้ไปสู่สนามสาวนะครับ ต้องขอบคุณนะครับ,แ,บแฟนๆนะครับที่ส่งในใอเชียพวกเราทางบ้านแล้วต้องขอบคุณนะครับวันนี้ในสนามนะครับที่ส่งแรงเชียเสียงเชียให้กับพวกเรานะครับพวกเราได้มีกําลังใจต่อสู้กับทีมอันดับหนึ่งของโลกนะครับถึงจะแพ้แต่ผมว่าทีมของเราทําดีที่สุดแล้วครับผมโค้ชมองภาพรวมขนาดนี้ยังไงคะกับผลงานแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นะีมไทยก็จริงจริงมันเป็นภาวะวิกฤตนะครับโดยสภาพจริงเราต้องยอมรับว่า มันค่อนข้างแก้ปัญหาได้ยาก,กน,นะครับแต่เราก็เป้าหมายเล็กๆเ,เราก็ถือว่าผสมความสำเร็จน,นะครับแต่ว่าเราต้องดีกว่านี้นะครับในสนามหน้าให้ได้ไม่งั้นเราจะลำบากในเรื่องของการเล่นกับทีมต่างๆในโลกครับผม